กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะผมอยู่กับผม เอส ดับเบิลยู นะผมวันนี้เราจะมาแนะนำการเล่นวิสาดนะผมก็ อย่างแรกที่เรา จะไปแนะนำการเล่นเลยนะผม status นะผม ก็อาชีพวินะผม status ลง Dex เก้าเก้าเลยนะครับ Int เก้าเก้านะครับ Luck เก้าเก้าครับ อีกอันนึงผมแนะนำให้เป็นวิทนะครับผม ส่วน วิสัยหลบมันก็มีนะใครอยากเล่นก็ลองได้นะผมถ้าเลือดเยอะอยู่แล้วนะครับ แต่นี้จะได้ป้องกันด้วยนะครับผม ต่อมาคือสี่ชุดนะครับผม สี่ชุดของวินะครับผมก็ ที่จริงผมอยากให้เล่นสี่ชุด สีนี้นะแต่มันมันบางครับผม คนที่จะเล่นวิจริงๆนะครับก็แนะนำเป็นสีนี้นะผมเวลากด skill ซี สามของเรานะครับ ก็ ถ้าอยู่ในสถานะของท่องเวลานะครับ จะโดนการโจมตีกายภาพเบาลงเป็นเปอร์เซ็นต์โดยคิดจาก ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ของค่าโป โปเชของผู้โจมตีมาต่อค่าลักหนึ่งหน่วยนะครับผมของระดับทักษะนะครับ ก็ถ้าระดับสิบนี่ก็กดปั๊บ มันทอนเยอะเลยนะแล้วก็ เพิ่มอัตราโปะด้วยอ่าสีชุดนี้นะผมเปลี่ยนไป อันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟนรกนะผมก็ ง่ายดีผมแนะนำการเล่นเซิร์ฟนรก คือตอนแรก ถ้าเรายังไม่มีไอของตู้แบบ โหดๆผมแนะนำให้เป็นกระทาจอมป่านะผมแล้วก็ใส่โล่ โล่อะไรก็ได้ที่ผมที่มันเอาไป fill แบบได้อัตราโปะนะผมผมแนะนำให้ fill อัตราโปะทั้งตัวเลยนะ คือแบบของกากๆก็ได้ผมเอาแบบ สร้อยนี่ก็เป็นสร้อยเขียวๆกากๆก็ได้นะครับที่มันเพิ่มอัตราผมให้ดู เครื่องประดับ สร้อยสร้อยสร้อยอะไรนะ ผมลืมอ่ะ ถ้าถ้าไม่มีสร้อย นำโชคเออนำโชคก็ใส่ตะกรุดก็ได้นะผม หรือจี้แห่งลมกันเลยก็ได้นะผม เครื่องรางก็ได้นะครับดีมากเลยนะครับ แต่แต่ใครมีแหวนก็ใส่แหวนก็ได้นะครับ ส่วนเกาะ เกาะผมแนะนำให้เป็นเกาะ ดินเกาะน้ำอะไรก็ ก็ได้นะครับผมสำหรับคนที่ มีงบที่จะลงอยู่แล้วนะผม ส่วนใครที่ยังไม่มีก็ แนะนำเลยก็เป็น เอ่ออันนี้ครับผมสัพพทาสนะครับสัพพทาสก็ได้แต่เสื้อผมว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ ถ้าเราไม่จริงจังแบบ จริงจังมากนะครับ แต่เน้นเท่เน้นหล่อก็เนี่ยครับสัพพทาสนะผมกดแล้วมันจะมีสีสีนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ก็ หาง่ายครับสมัยนี้ มัน drop เขาเรียกอะไรคนขายเยอะอยู่นะครับ <coughs> ส่วนอัพ skill กันเลยนะผม skill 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 คลาสหนึ่งนะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้เนาะ ก็น้ำแข็งลงไปสามก่อนนะครับ อันนี้ห้าเลย เพราะว่าเราจะไปสายหลักซึ่งเป็นน้ำแข็งนะครับ สายที่ผมจะแนะนำนะครับ ส่วนอัตนิบาตผม ผมไม่รู้ว่าสมัยนี้คนเขาเล่นกันอยู่เปล่า อันนี้อันนี้เว้นไว้ก่อนก็ได้นะครับ ผมพัตุธามันดีนะ เพราะว่ามันมันทำให้ติด stun อะติดป่าวะ น่าจะติดนะ ตอนนี้น่าจะติดอยู่นะ แล้วก็มาดูของวีนะครับผม อันนี้อันนี้ไว้ลงตามใจชอบนะครับ แนะนำลงศาสตร์เวทไปเลยก็ได้ผม มันเป็นพลังโจมตีแบบเต็มๆนะครับ ร้อยหนึ่งเยอะนะ อันนี้อันนี้ห้ามอัพเลยนะครับผม อย่าไปยุ่งกับมันนะครับ ส่วน อันนี้ก็เอาให้ได้เกาะเวทห้าก่อนนะครับผม เกาะมนตานะครับ แล้วก็เราจะมา skill นี้นะผมสายลมนะครับ เหมัน สาม สาม อันนี้เต็มเลยนะครับ อ่า เราจะไปเล่นดิน ดินกับอันนี้คู่ก็ได้นะ อันนี้ อันนี้ไว้ลดเกาะนะครับ แต่ผม ผมเคยเล่นสายหนึ่งมัน work นะ สายน้ำกับไฟนะครับ แต่เวลามันลง skill กันมันจะตัดกันนะเนาะ ไฟกับน้ำนะครับ คือเอาไว้ สมมติน้ำ skill delay ก็ลงไฟนะ มันมันห้ามเพิ่ม มันห้ามเพิ่มเลือดนะครับ แล้วแต่เราจะชอบนะผมว่า แต่อันนี้ก็ดีครับผม พัทุธากรรมนาถนะครับ อ่ะแล้วผมจะลงไปพัทุธากรรมนาถนะครับ อันนี้เราอัพเต็มเลยนะ ธรณีพิโรธ เอ๊ะแต่ ถ้าถ้าคุณไม่อัพธรณีพิโรธเนี่ย เอาแค่สาม มันมันมี skill ลดเกาะอยู่อีกอันหนึ่งนะครับผม ซึ่งเป็นน้ำแข็งอันนี้นะครับ เยือกแข็ง เวลาเราเจอแบบพวกเกาะหนาๆเงี้ย เราเยือกใส่ปั๊บ เกาะเขาจะลดทันทีเลยนะผม เยือกไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าเขากดครอบอันนี้มันใช้ยากมากเลยนะครับ มันจะไม่ติดแบบเกาะแตกอะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ส่วน อันนี้ผมให้ อ่ะ ผมไม่แน่ใจเรื่องตัวเลขอันนี้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้ อันนี้ที่จริงสองสองไปก็ได้นะผม แล้วก็ลงอันนี้ มันไม่ค่อยตายตัวครับผม skill วิ อันนี้ผมจะลองเสกหน่อไม้มาตีนะครับ skill ธรณี อันนี้สำหรับผู้เล่นวิใหม่เลยนะครับ ใครที่เล่นไปแล้วก็ขออภัยด้วยนะผม อันนี้เป็น skill ที่เอาไว้เปิดเกาะคู่ต่อสู้ครับผม เห็นไหมครับ มันจะแรงขึ้นเรื่อยๆ เพราะเกาะเกาะคนอื่นมันหายไปนะครับ ส่วนธรณีคือเนี่ยมันจะมีเกาะแตะๆเกาะแตกๆออกอย่างนี้นะครับ ซึ่งเอาไว้เปิดเปิดเกาะศัตรูนะครับ แต่ถ้ามันกดยาครอบมาเนี่ยเราก็ลำบากนะครับ skill นี้ก็เหมือนกัน เปิดเกาะหมู่นะครับ ส่วนอันนี้คือวิ่งใส่เลยผมมันๆเลยครับ แต่ใครมีใครเล่นวิผมแนะนำไม้เท้านี้นะครับผม ก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับผมกดไปว่ามันจะติดเดจาเลยนะครับ ส่วนเรื่อง skill จิต skill จิต ผู้เล่นใหม่ก็ยังคงมีไม่ติดหรอกมั้งครับ ก็เดจาไว้ของวีนะครับผม แล้วก็อีกอันนึงก็แล้วแต่เราชอบเลยนะผม แนะนำเป็นอันนี้เนาะ skill เบสนะครับ มันมันเวลไปด้วยแล้วก็ดูดเลือดไปด้วยได้นะ สบายนะครับ ผู้เล่นใหม่ ก็มีอะไรอีกอะน่าจะประมาณนี้นะผมกดสปาด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ใครมีอะไรสงสัยก็เม้นเม้นถามได้ผมจะพยายามตอบนะครับผม ก็อาชีพวิก็เป็นอาชีพที่น่าเล่นนะผมสำหรับใครอยากเล่นสายเวทนะครับ มีงบหน่อยก็ค่อยๆอัพอัพของไปเรื่อยๆนะครับผม เก่งโหดเลยนะผม จะไม่ใช้ ซี สามให้ดูเลยเนาะท่องเวลา เวลาเรากดเนี่ย อัตราโป๊ะเราจะเพิ่มด้วยนะ เอ่อ เพิ่มบอกว่า <laughs> พอสักครู่นะผม ตอนนี้หกหกสิบหกสิบสี่นะครับ กดปั๊บแปดสิบเก้าอ่า เพิ่มนะครับผม สุดยอดเลย แต่ผมอยากให้อัพ skill นี้นะ นี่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 สักสี่พอนะครับ มันมันไม่มึนแล้วเนาะ แต่เมื่อก่อนมันมึนนะครับ หรืออาจจะเจอคนอาจจะมึนก็ได้นะ ผมก็ไม่แน่ใจ เนี่ยผมให้เลือกสองอันนี้ระหว่างไอ้นี่กับไอ้เนี้ยมันรวมเหมือนกันนะผม อันนี้ อันนี้คือเราอัพห้าสิบนะครับ เอาไว้สักแปดพอนะครับ ต้องแปดนะครับ ถ้าจะเล่นอันนี้ ก็มีประมาณนี้แหละผมวิตา skill ก็น่าใช้เป็นกันเนาะกง แรงโน้มถ่วงนะครับ กลมๆลงๆไป ประมาณนี้นะครับ คือมัน skill มันเท่นะวินะครับ ก็ฝากคลิปแนะนำการเล่นวิไว้เพียงเท่านี้นะผม ขอบคุณครับ